โดนกระแสดราม่าเข้ามาถาโถมอย่างหนักสำหรับนักแสดงสาว นุ่น สุทธิภา หลังถูกโยงว่าเป็นมือที่สามทำให้ความรักของนิกกี้กับแฟนสาวก้อยอรัญชพรต้องจบลง ล่าสุดนุ่น สุทธิภาได้เปิดใจในรายการโดนเซเทมาที่แพท พร้อมเปิดใจถึงสถานะความสัมพันธ์กับนิกกี้ณฉัตรให้ฟังชัดไปเลย โดยเจ้าตัวได้เผยว่า มันไม่เรียกว่าจีบอะ มันเรียกว่าจะกินเลยดีกว่า คือมันไม่มี pattern ในการจีบไง แต่ก็นานแล้วก่อนจะเจอพี่ก้อย pattern ของนิกกี้ก็คือ พอมันเมาได้ที่แล้ว มันก็จะบอกว่า นุ่นปะ กลับห้องกับพี่ไหม เราก็งงอะไรพี่ พี่เป็นไรอะ ติดอ่างตามมันเลย แต่พอมันพูดกับเรา มันไม่ติดอ่างละ คือมันชัวร์ ถ้ามึงไม่ติดอ่างคือ มึงเอาจริง ถ้าติดอ่างก็คือยังลังเล สุดท้ายเราก็ขึ้นแท็กซี่หนีกลับเลยค่ะ แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันสนิทกัน ถามว่ามีโทรไปบอกไหมเรื่องที่เมา ไม่ก็ปล่อยเลยตามเลย ถ้าเจอหน้ากันค่อยพูดกันใหม่ แต่ก็ไม่ได้บอกอะไร คือมันรู้ไส้รู้พุงหมด มันไม่คิดอะไรด้วยอะ ด้วยความที่เราสนิทกันมากไง ทางนี้นุ่น สุทธิภายังได้เผยต่อว่า ตอนนี้ตัวเองใช้สถานะว่าโสด แต่ยอมรับมีคนคุยบ้าง คุยมาหกเดือนแล้ว ซึ่งเธอจะแบ่งเป็นคนที่คุยจริงจัง ไปเจอไปทานข้าวด้วยกัน กับคนที่คุยเป็นทีม คุยพร้อมกัน ห้าถึงแปด คนแต่ไม่เจอ และอย่างหลังคือจะคุยเยอะแต่สุดท้ายก็หายไปพร้อมกันหมดเลย และเมื่อนุ่น สุทธิภาถูกถามว่าเคยมีดาราในวงการ ดี เอ็ม มาจีบบ้างไหม เจ้าตัวก็ถึงกับหัวเราะและตอบว่ามี ก็มีคุยบ้างกับบางคน แต่ถ้าคนไหนที่เราเห็นว่าเขาสาธารณะหรือมีแฟนอยู่แล้ว เราก็จะไม่ตอบเลย ดีลิททิ้งเลย ระดับซุปตาก็มี น่ารักน่ารัก วัยใสๆก็มี เคี้ยวง่ายกรุบๆก็มี แต่เราไม่เคยอยากจะยุ่งกับเขา ปล่อยป้าไปเถอะลูก